สวัสดีนะครับ สวัสดีนะ ถ้าใช่อย่างที่คิดไว้นี่ก็ แย่เลยเหมือนกัน นะฮะสวัสดีนะครับ สวัสดีนะ สัญญาณเป็นยังไงบ้างเอ่ย สวัสดีครับ สวัสดีนะ ลองเข้าอีกสักทีนะ รอดหรือเปล่า ไม่รู้นะ Winter Joy อันนี้เขาให้กดอะไรอ่ะ
Stay lucid or lose.
ว้าวเดี๋ยวไวๆ เดี๋ยวไวมาก
ถึงเวลาลุยแล้ว
ถึงเวลาลุยแล้ว ลุยไปไหนอีกเรื่องหนึ่งนะ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห เขามาจากข้างหลัง
Double kill.
แล้วก็ ลุยกันอย่างรวดเร็ว เหมือนช่วงนี้เราเจออะไรแบบ เว่อร์ๆกันเยอะนะ ภูมิใจ แต่ก็ทำไงได้นะครับ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ทำอะไรไม่ได้นะ ด้วยตัวเกมเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ แต่อย่างน้อยไลฟ์เหมือนจะโอเคขึ้นแล้ว เนี่ย
ช่วยด้วย
Triple kill.
ก็ ลุยกันอย่างรวดเร็วนะฮะ เหมือนเขาวาร์ปได้อะ อย่างนั้นเลยหรือเปล่า นะไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับหมวกพออะไรพอ
ขอของหน่อย
หรือหมวกซะเกาะ
ขอบคุณนะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะ เนี่ย อยู่อย่างนี้ก็ยังโดน
First blood. Double kill.
ลุยไปที่เรียบร้อย พ่ายแพ้กันไปนะฮะ อะไรกันเนี่ย
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
จะยืนเฉยๆก็ได้เลย โดนเรียบร้อย
คิวคูลดาวน์อยู่
First blood.
ลุยเลย
Triple kill.
พ่ายแพ้ <laughs> ก็ตามนั้นนะ แพ้กันไป อ้าวแล้วมากดอีกเหรอ งง อ๋องั้นตอนนี้นี่คือแบบ อ้าวยังรออยู่ ยกเว้นการลงโทษ แต่แบบ ยังไงเนาะ ล็อกอินล็อกอินนะ ดู ดูดูดู อย่างน้อยก็ไม่กระตุกเหมือนเมื่อกี้นะ มองในมุมดีก็ดีอยู่นะ ที่ยังไม่กระตุกเหมือนเมื่อกี้ มีใครเล่นไหม ออนไลน์ที่แล้วนี่ลองแล้วมันกระตุกกระตุกเยอะมากนะครับ เลย สงสัยครับ เปลืองเงินซื้ออันนู่นนี่นั่นใหม่ว่า เหมือนจะ มีปัญหา เกี่ยวกับตัว ระบบนะ อุปกรณ์ต่างๆนั่นแหละ สวัสดีนะครับสวัสดีนะ พูดคุยทักทายกันได้นะครับใครเข้ามาแล้ว ช่วงนี้มีแต่เรื่องแบบ เรื่องเสีย เสียทรัพย์สินเสียอะไรเงี้ยนะ กลุ้มใจเลย แต่นั่นแหละทำไงได้นะมันก็ต้องประมาณนั้นเลยเนาะ อะไรๆก็ต้อง เสื่อมสภาพ ไป หลายๆอย่างมันก็ต้องแบบเปลี่ยนแปลงกันไปใช่ไหม อาจจะต้องเป็นงั้นนะ สวัสดีนะครับสวัสดีนะ งั้นแยกย้ายดีกว่าเนาะ กลุ้มใจ